โยโย่สวัสดีทุกคนมาถึง skin สุดท้ายในเซตของ Dog vs Cat กันแล้วนะคะ skin นี้มีชื่อว่า Fuzz Fizz ซึ่งเราใส่สีทองมาด้วยนะคะ เป็น skin Prestige Edition นะคะ บอกเลยว่าน่ารักมากนะ ดมดมดมคุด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  เอ๊เจอกระดูกแล้วก็ปิ้น ซึ่งไอ้ท่าบินเนี่ย ถ้าใครได้ดูโดเรมอนภาคหมาแมวเนี่ย จะรู้เลยว่ามันบินเหมือนกันเลยเหมือนไอ้หมาที่บินได้เนี่ย ดูนะวิวเฮ้ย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  ฟิตฟิตฟิต นอนก่อนคอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่ น่ารักอะคือพี่ชอบหมาตัวนี้ เต้นนี่น้องฟิตเต้นหน่อยฮะ ฮ่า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 ภูมิใจนำเสนอท่าขำนะ แบบงานดีมากเลยนะดูดิกระพริบตาขยับหูขยับปากมือไม้ไปหมดเลยนะ <laughs> น่ารักอ่ะคือแบบไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าน่ารัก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  เฮ้ยเราเจอกับไดนาน่ะเอ้ยกระตุก อ๋อ I'm sad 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 I'm sad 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 เลยตอนนี้โดนกด ไปก่อนนะช่วงเลเวลแรกๆเนี่ยฟิตจะสู้ไม่ค่อยได้ จิ้ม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 โอ้ย โอ้ไม่ทัน ไดน่าหายเอ้ามันมาแล้วนี่หว่า เฟอร์โตบัส ห้าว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 ลีซิน come on ลีซิน ลีซินแล้วเพื่อนโอ้โหเราล่อซื้อให้แล้วเนี่ย เข้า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 มาแล้วครับลีซิน อาจารย์ตายซะ นายซื้อขอบคุณลีซินนะยาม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 อู้ เลือดน้อยๆมา แล้วมาแล้วมาแล้วเลือดน้อยมากเดี๋ยวเราจะไปกระโดดทับมันอู้ยืนติดกันด้วย น่ากระโดดทับมาก ไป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 กันเร็ว ปุ๊บ สวยเพื่อนเราเองนี่ พิชา แล้วก็ตาย <laughs> หิวหิวหิวแต่ก็คุ้มนะเฮ้ยเฮ้ยถอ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 ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเห็นไหมนี่ กลับบ้านด่วน ฉันกำลังไป ฉันกำลังจะไปฆ่าไดน่า <laughs> กระโดดทับแม่ง นี่ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับสู้ไม่ได้เนี่ยสู้ไม่ได้เนี่ย สู้ไม่ได้นะเนี่ยโอ้ย skill cooldown แท้ โอ้แฟดโอเคมันแฟดแล้ว เดี๋ยวรอท่าโดดแป๊บ
お前は死んでいる。
มาแล้วจ้า โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย โอเคยังรอดอยู่นะ <laughs> เกือบตายเนี่ยพี่ลินถูกใจสิ่งนี้ <laughs> ชอบท่ารีคอ เดี๋ยวดูเนี่ยคือชอบตรงนี้มากเลย เป็นแบบเฮลิคอปเตอร์โอเคใกล้จะเลเวล6แล้วนะคะเวลาที่เรามี ultimate เนี่ยเราจะเรียกหมาปักออกมาได้อันนี้ไล่มันก่อนนะไล่มันไปไปไปชิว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  เยี่ยมมากเลเวล6แล้วเดี๋ยวเราจะอัญเชิญหมาปักออกมา อะไรเอ่ยไม่มี มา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 ทุกคนจับตาดูขอให้ไม่พลาดแล้วกัน นี่ โอ้โดนครับหมาปัก อัญเชิญหมาปัก แล้วก็จิ้มมัน <laughs> คือหมาปักน่ารักมากน่ารักน่ารัก โอ้รู้สึกว่าเพื่อนสู้ได้เกือบทุกเลนเลย เลนล่างหาย แล้วก็ ฟาร์มไปก่อนนะรอจังหวะ ตอนนี้เรามี ultimate แล้วสามารถที่จะเรียกหมาปักออกมาได้แต่เหมือนไดน่าเขาจะระวังตัวเป็นพิเศษน่ะเพราะว่าเขาโดนหมาปักหลายรอบแล้ว หายไปอีกแล้ว แล้วก็ฟาร์มไปก่อนละกันนะ นี่แหละครับ step เดิม นี่เอาเก้า ไม่เป็นไรยังได้อยู่ จิ้ม โอ้โหมันต้องเสียนะ กลัวมันรอดกลัวมันมีแฟด ก็มาดิครับมานะไม่มีน่ะแต่เราก็จิ้มได้เรายังจิ้มได้อยู่ เดี๋ยวลองมานะกัน
影分身の術。
มา นี่ โอ้ยตัวนู้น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  มันหายตัว โอ้เอ้ย ไอ้นี่ก็ป่วนจังตามนั่นแหละอย่ามายุ่งกับเราดิไป มาดู step ลีซินกันบ้างนะลีซินเขาจะเอาได้หรือไม่จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเข้ามาเลยเพื่อน โอ้โหเต็มเต็มเลยรถถัง ลีซินโอ้ไดนาแฟนไปแล้วฮะลีซินเอาจะตาย <laughs> ลีซินโอ้ลีซินแม่งโคตร fail ไม่เป็นไรเพื่อน tag team tag team คราวนี้ตาเราเราจะแก้แค้นให้ เอาไปเอาเกาตีไม่โดนอีก ไม่รอดมันไม่รอด ถึง ulti จะไม่โดนแต่ว่า damage เราแรงอยู่นะเลยสู้ได้น่ะ ไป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 เลนล่างเลนล่าง เลนล่างเขาน่าจะ ถอนได้ใช่ไหมเพื่อนโยโย่มันโอ้สวย ลงมาแล้วลงมาแล้ว ปึ๊บ นี่ไงได้หมดได้หมด เยี่ยมมากอาริกาโตโกไซมัสโอ้ กาลิโอทำดี พูดถึงเสียงของ skill เนี่ยน่ารักมากเลย มันจะเป็นเหมือนมีเสียงแบบบีบลูกบอลยางด้วยเนี่ย อันเนี้ยปิ๊บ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 แล้วก็เวลาที่ใช้ skill อะไรเนี่ยมันก็จะร้องแบบห้อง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 เป็นเสียงน้องหมานะ เฮ้ยไดนา ไดนาฟาร์มไก่ ฟาร์มด้วยความมุ่งมั่น เขาเห็นเราไหมนี่ เห็นแล้วแหละ <laughs> ไปเลยหมอปักหมอปักข้ามันลูกพ่อ แมวเฮ้ย ไม่รอด ไดนาน่าสงสารจังตายรัวเลย โดนทีมด่ายังวะนี่ ไปฟาร์มต่อนะ ไดนาหายไป ทุกคนเวลาที่เราใช้ skill W อ่ะใส่ป้อมนะ เดี๋ยวดู มันจะเป็นสีรุ้งแบบนี้ เป็นไง เจ๋งปะ ไม่รู้ว่ามันเป็น bug หรือว่าเป็นเอฟเฟกต์ของ skin นะ น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ของ skin แหละ เจ๋งดีเจ๋งดีอ๋อ เลนล่างก็เกิดแล้วนะ ทุกเลนเกิดหมดเลย เฮ้ยไดนามาแล้ว นึกว่าเลิกเล่นแล้วเนี่ย เรานี่เลี้ยงไดนาแบบ <laughs> เลี้ยงดีกินดีอยู่ดีเลยเนี่ย ให้มาฟาร์มเลนกลาง เฮ้ยกาลิโอมาละ เฮ้ยย่า โอ้ยังมีซอนย่าว่ะยัง ก็ไม่รอดอยู่ดีนะเลือดเหลือน้อยมาก เฮ้ยอย่าเพิ่งพังป้อม ไปช่วยลีซินไปช่วยลีซินอู้ลีซิน ลีซินมาละ อุ้ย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 เขาเตะเขาเตะตัวนี้เพื่อน ตัวนี้เยี่ยมมาก เราไล่มันเอง
A few moments later.
Oh no!
Triple kill.
Nani?
ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็นๆเดี๋ยวเราเข้าไปเองนี่ <laughs> อ้าวจบแล้ว GG WP วี สวัสดีบอลสอง <laughs> เด็กน้อยบอลสอง โอเคนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลินด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะไปกดติดตามที่ Facebook Fanpage CoolRin Channel ด้วยนะคะ แน่ให้ดู damage ของน้อง Fizz นะโอ้โหค่อนข้างที่เยอะเลยค่าใดๆหน้า <laughs> โอเคนะคะก็ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย
ナイス。